สวัสดีครับ พบกับเราลมฟ้าอากาศ ผมนายพิชยุทธเรื่องชัย วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพรวมของประเทศไทย ความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ยังปกคลุม ตอนบนของประเทศไทย ก็ทำให้ประเทศไทยนั้นมีอากาศร้อน กลางวันมีฟ้าหลัว ส่วนภาคเหนือตอนบนอากาศหนาวเย็น และในวันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคม ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนฟ้าคะนอง เป็นบางพื้นที่ อ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จะว่าไปแล้วนะครับ ก็สงสารชาวจังหวัดศรีสะเกษเหลือเกินนะครับ ที่โดนพายุฤดูร้อนพัดถล่มทำให้บ้านเรือนหลายสิบหลังพังเสียหาย
ชาวบ้านที่บ้านตาเสร็จ หมู่หก ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ ต่างเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มบ้านเรือนหลายสิบหลัง และเสาไฟฟ้าพังเสียหาย นอกจากนี้สวนยางพาราของชาวสวน ก็ถูกพายุพัดถล่มโค่นล้มเสียหายกว่า หนึ่งพัน ต้น
ส่วนสถานการณ์หมอกควันที่ยังปกคลุมทางภาคเหนือ ทั้งจังหวัดลำปาง แพร่ น่าน ตาก
โดยเฉพาะที่จังหวัดพะเยา สถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นต่อเนื่อง วัดปริมาณฝุ่นละออง ได้ สองร้อยสี่ ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร มีผลกระทบต่อสุขภาพ ประชาชนเริ่มสวมหน้ากากอนามัยหลังหมอกควันเพิ่มขึ้น
สภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทยวันนี้
เรามาดูสภาพอากาศในแต่ละภาคนะครับ ภาคเหนือ อากาศหนาวเย็นทางตอนบนของภาค โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ท้องฟ้าโปร่งเป็นส่วนมาก และมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันออกและตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก บริเวณตอนบนของภาคมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของอ่าวไทย มีเมฆบางส่วนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆบางส่วนและมีอากาศร้อน ขึ้นกับฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร เอาละครับ ต่อไปเราจะมาดูสภาพอากาศของประเทศเพื่อนบ้าน ว่าสภาพอากาศของประเทศเพื่อนบ้านช่วงนี้เป็นอย่างไร เชิญชมเลยครับ ตอนบนของภูมิภาคจะมีอากาศร้อนอบอ้าว แดดแรง แถวแถวเมียนมาและกัมพูชา อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนสปป.ลาวและเวียดนาม จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อาจมีเมฆครึ้ม ฟ้าหลัวตอนกลางวัน ตั้งแต่มาเลเซียลงไป บริเวณนี้จะมีฝนตกเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่าน ซึ่งให้คลื่นลมในทะเลมีกำลังแรง อาจกระทบเส้นทางการบินและการเดินเรือได้ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งต้องเช็คให้แน่ใจนะครับ
ค่ะสำหรับการพยากรณ์อากาศของทั่วโลกในปัจจุบันนี้ ระบบการตรวจอากาศและสถานีอากาศต้องครอบคลุมทั้งจากบนบกหรือเรียกว่าสถานีพื้นผิว ส่วนในทะเลใช้สถานีทุ่นลอย หรือเรือเดินสมุทร การตรวจสภาพบนท้องฟ้า จะใช้การปล่อยบอลลูนอากาศ และจากเครื่องบินพาณิชย์ต่างๆเข้าช่วย นอกจากนี้จะต้องใช้เรดาร์สำหรับตรวจกลุ่มฝน และดาวเทียมถ่ายภาพทางอากาศ ซึ่งจะโคจรอยู่รอบโลกด้วยค่ะ ในประเทศไทยนั้นจะได้รับมรสุมสองประเภทในหนึ่งปี เริ่มตั้งแต่ฤดูหนาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ตอนกลางทวีปแถบไซบีเรียมีอากาศเย็นกว่ามหาสมุทรอินเดีย จึงทำให้เกิดมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ คล้ายๆกับลมบกที่พัดออกทะเล เมื่อพัดผ่านประเทศไทยจะทำให้ภาคเหนือกับภาคอีสานมีอากาศหนาวเย็น แต่พอพัดผ่านอ่าวไทย กลับหอบเอาความชื้นและเมฆฝนกลางอ่าวไทยขึ้นไปตกในภาคใต้ จึงทำให้ภาคใต้ไม่มีฤดูหนาวเลยค่ะ แต่พอเข้าสู่ฤดูร้อนตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนตุลาคม อากาศร้อนกลางทวีปลอยตัวขึ้น จึงทำให้อากาศเย็นกลางมหาสมุทรอินเดียเข้าแทนที่เหมือนลมทะเล เกิดมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าประเทศไทย และหกจังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงเป็นพื้นที่แรกที่รับลมมรสุมประเภทนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมารู้จักกับพายุกันนะคะสำหรับพายุที่พัดเข้าประเทศไทยนั้นคือพายุหมุนเขตร้อน จะเกิดขึ้นกลางมหาสมุทรแปซิฟิก เริ่มจากหย่อมความกดอากาศต่ำ ก็จะพัฒนาขึ้นเป็นพายุดิเปรสชัน หลังจากนั้นก็จะมีความเร็วขึ้นเป็นพายุโซนร้อน ความเร็วลมตั้งแต่ หกสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นก็จะสามารถพัฒนาตนเองขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น ซึ่งมีความเร็วลมถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
สภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทยวันนี้นะครับ มีอากาศค่อนข้างร้อน ท่านใดที่จะออกจากบ้าน ขอให้พกร่มและทาครีมกันแดดด้วยนะครับ ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศของเราเป็นประจำด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปคลายร้อนด้วยการไปว่ายน้ำนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง ชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุ ทางโถ สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ใจยังคงมอง